ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่ากลับไปเรียนหนังสือ ฝันเห็นตัวเองกลับไปเรียนหนังสือ แปลว่าอะไร ฝันเห็นตัวเองกลับไปเรียนหนังสือ ท่านจะ มีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีเข้ามาพร้อมๆกันเลยนะ หลังจากเนี้ยในอนาคตเนี่ยท่านจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับ ภัยธรรมชาติ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับภัยธรรมชาตินะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับแผ่นดินไหว แผ่นดินแตกแยกออกจากกัน คุณ อาจจะถูกคนใกล้ชิดฉ้อโกงหลอกลวงเงินทอง ท่านจะต้องระมัดระวัง มีคนจะเอาเรื่องเดือดร้อนมาให้คุณ มีคนกำลังจะเอาเรื่องเดือดร้อนมาให้คุณ ในด้านความรักท่านจะมีความอุดมสมบูรณ์ อาหารการกินอุดมสมบูรณ์อ้วนท้วนสมบูรณ์ดี มีเกณฑ์ถูกหวย ท่านจะสมหวังในความรัก มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ ลูกสาว ความรักสมหวังจะตั้งครรภ์ได้ลูกสาว มีเกณฑ์ถูกหวย สาวโสดหนุ่มโสดมีเกณฑ์ได้คู่ต่างชาติ ท่านจะถูกใส่ร้ายป้ายสีในเรื่องชู้สาว มีคนคิดไม่ดีกับท่าน ท่านจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับภัยธรรมชาติ ช่วงนี้ควรจะ ประหยัดเงิน เพราะรายได้ของคุณน่ะไม่มั่นคง รายได้ของท่านในตอนนี้ไม่มั่นคง คุณควรใช้เงินอย่างประหยัด คุณจะมีโชค ถ้าขยายขอบเขตของคนรู้จักให้กว้างขวางออกไปอีก รวมไปถึงขยายฐานลูกค้า หลังจากนี้มีเกณฑ์จะได้เดินทางท่องเที่ยว อาหารดีดนตรีไพเราะ รายได้ของท่านน่ะยังไม่มั่นคง จะใช้เงินอะไรอ่ะ ให้รู้จักการประหยัด เลขนำโชค แปด สี่ แปด สี่ รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มา กรุณาแอดไลน์มา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิป เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิป ขอให้ท่านโชคดีค่ะ